ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ตัดขนตาเราออกละ ติดขนตา
6,000 คน6,000ก็ว่างเปล่านั่นแหละ
ฉันยังช่วงชิงชันเลยนะฉันให้เธอแล้วฉันก็ช่วงชิงเองด้วยนะ ว่างเปล่าว่างเปล่าอ้าว เกี่ยวขนตาล่วงมาหมดเลย
โอ้คุณบุ๋ม
พี่จุ๋มหายไปแล้วขนตาอีกอันนึง
ใบนี้ก็เต็ม
หายไปแล้วอ่ะ เพิ่งดึงออกมาเองอ่ะอ๋อเจอละนี่ป่ะ
เจอยัง
สไลเดอร์
โกยออกเลยไหม ไม่พอเนี่ยนี่ของเยอะ
ออกเลย จริงเอาใส่อะไรเดียถุงอะ
ใส่ถุงมา
อ่ะถุงนี้ ถุงนี้ถุงนี้ป่ะ
แค่กระเป๋าตังค์ก็เต็มนะเนี่ย เงินก็ไม่เก็บเอาไปเก็บด้วยไหม
เก็บ
เงินฮ่องกง พาสปอร์ต
เป็นการไปฮ่องกงที่ joy มากเพราะว่าได้ไปดิสนีย์
แล้วก็มีคุณขวัญด้วยแหละพี่ว่านะ
มีเพื่อนปุ๊บหนูแบบอารมณ์ดีเลยอะ
มันก็ได้ enjoy ปะ
พี่จุ๋มมันนี่อ๋อนี่อะไรแมงเม่าเหรอ
ฮะ เออสงสัย
เนี่ย
แมงเม่ามันเข้าบ้าน
สบายใจอยู่จะ 2 ทุ่มแล้ว ไม่สบายใจหรอกเธอแป๊บนึง มันเดินทางประมาณ40 นาทีอ่ะ มันทันอยู่เหรอ
รถไม่น่าจะติดหรอกตอนนี้ อุ้ยไม่แน่นะวันนี้เป็นวันสำคัญก็อาจจะติด
ติด โอ้โหวันสำคัญเลยนะ
<laughs> เอ้า ไม่สำคัญตรงไหนวาเลนไทน์
แต่อย่างคู่หนูก็คือสำคัญแล้วเพราะว่า วันคบขอเป็นแฟน
อืม ของคุณพี่วางไว้เนี่ยตุ๊กตาสีชมพูเนี่ย
ฉันบอกให้พวกเธอไม่ต้องลุ้นหรอกฉันว่าพี่พีทน่าจะคบฉันสัก5 ปี แล้วค่อยเปลี่ยนแล้วค่อยคิดจะเปลี่ยนสถานะ <laughs> นึกออกป่ะพี่จุ๋ม
หืม
สัก5 ปีนี่4 ปีเธอไปรอลุ้นปีหน้านู่น
ถุงมันอยู่ไหนนะอันนี้กระเป๋าดำถุงเนี่ย
พี่จุ๋มว่าออกมาจากข้างไหนอะ ข้างนอกปะ
เออข้างนอกเนี่ยเลยแต่พี่น่ะใส่พี่ใส่ไว้กับกล่องดำตัวนี้ กระเป๋าใบนี้นะเพราะว่าข้างนอกมันร้อนใช่ไหม แล้วถ้าเอากล่องมาก็ต้องมาไว้ข้างในเพราะกล่องมันใหญ่มาก
จริงกล่องมันใหญ่ไปอะ
โอ้กล่องมันใหญ่มาก พี่ก็เลยตัดสินใจว่าให้อยู่ในกล่องนี้ซะในบ้าน จะได้ไม่ร้อน หมาไม่ได้เปิด
กบเตรียมของขวัญอะไรพี่พีแต่หนูให้ดูพี่พีเขาไลฟ์อยู่แล้วหนูรู้ รอดูเลย
อยู่กับคุณพี่คนก็ขึ้นหลักสิบกันเนาะ
อะไรนะ
อยู่กับคุณพี่คนก็ขึ้นหลักสิบนะ
ก็มีขึ้นบ้าง โอเค นาฬิกาด้วยนะพี่จุ๋ม
หืม
นาฬิกา
นี่ตาที่เขาเอาเน็ตมา
ต่างหูด้วยหนึ่งคู่ เสร็จแล้ว เชลิเปอร์สี่ ใต้ตาไม่ต้องทาหรอก ลืมปัดขนตา
โอ้สรุปเป้อย่างเงี้ยมีแต่จมูกกับอ้ำแล้วสะพาย
โอ้ยมีคนเจอที่ฮ่องกงแล้วบอกว่า
แก้วมานี่ลูก
ขอถ่ายรูปแล้วบอกว่าจำเป้ได้ด้วยนะ เอ็นดูมากเลย บอกว่าจำเป้ได้ค่ะหรือว่าเฮ้ยหรอ คิ้วไม่เท่ากัน ไม่เป็นไรหรอก ได้อยู่ หมายถึงสีหรือว่าอะไรคะ
นี่ก็หวานเนาะ มุกสีขาวไป
ขวาเข้ม ข้างนี้เหรอ เพื่อนอุตส่าห์เตือน
คุณไม่ปิดหน้าต่างใช่ไหมเนี่ย
หนูไม่ได้ปิดหน้าต่าง
เพราะว่าอายุแอร์มันร้อนมันเย็น
เปิดแอร์ไว้ให้หมาเลยไหม
เออ
เนอะ
แหกลูกไอ้แก้ว แก้วเจ็บไหม กระเป๋าร่วงใส่แก้ว
จุ่มรอบค่าแก้ว
สงสารเขาอยู่นะ กระเป๋า
จุ่มรอบค่าแก้ว
นาฬิกาไหนหน้าปากสีชมพู
ใช่
คนว่าก็มาเจอที่แล้วก็เจอที่ไหนใจว่าเจออะไรพี่ลาอีวันแค่ตอนกินข้าวตอนแค่9 โมงถึง 10 โมงดี9 โมงครึ่ง
เวลาที่เขาเล่นพอดีป่ะ
อืม ใช่ไหม ไม่สายไม่ไปไหนเนาะ
ต้องซื้อใบใหม่ ฉันจะต้องซื้อกระเป๋าใบใหม่
เออสีเข้มเหรอ ใบออกใหม่ใช่ไหมออกใหม่คุณหมู
ก็ไม่ใหม่แล้ว
ฮะ
ไม่ใหม่
ดูแหวนพี่หมู
จบ กล้องมันเบลอๆได้แล้วแหละพี่จุ๋ม
ไหน
power bank ไปเอา power bank มา อย่าเลียวโหนี่ก็ทะเลาะพี่จุ๋มรูปผมให้หน่อย
ได้ได้เดี๋ยวทำแบงค์ให้ก่อน
ว่ารักที่มีเธอนั้นมากกว่าดาวที่บนที่ลอยบนฟ้า
มา
ใส่ไปเลยจ้ะ พี่แพรทำกระเป๋าสีน้ำเงินหนู เละไปแล้ว
สีน้ำเงิน
นี่ดิ
สีน้ำเงินไหนไหนอันไหน
เอานั้นก็ได้เออนั้นก็ได้ได้หมด
สีน้ำเงินไหนนะคุณหมู
กระเป๋าดอกไม้อ่ะ กบให้เธอฉันบอกตอนนี้เธอก็ไม่บอกพี่พีทหมดอ่ะ
อ๋อ ดุนคอยดุนพร้อมคุณพีท ทุกคน
แล้วพี่พีทบอกว่า เลยๆตัวเอง
<laughs>
ก็ต้อง ก็ไม่เลือกไม่ได้ค่ะ ใช่ไหมพี่จุ๋ม
อืม
เลือกได้เหรอคะ คิวทำไม คิวรู้ เพราะว่าไปซื้อกับคิวมา
ตักตัวมันก่อน เสียดายมันติดมือ
ไป
พี่แก้วมาเข้ากรงหนูมา มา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 
ออกเดินทาง
แย่เข้าไปแย่เข้าไป ปล่อยมันที่หรอก ให้หิ้วอันไหนกระเป๋าใบใหญ่ แล้วลืมใส่รองเท้าอันนี้ไปนะ
ฮากริบใส่รองเท้าแตะ
ฮาเลยนะ <laughs> ฮาเลยนะ
ความตั้งใจ
ถอดปลั๊กยัง
ไม่ยัง พี่จุ๋มน่ารักรู้ใจก็บอก
ใหญ่
เสียงแบ๊วขนาดนี้ คิวเป็นไรอ่ะ คิวมันกวนประสาทอยู่นะพี่จุ๋ม มันหาเรื่อง
คิวน่าจะเหงาเพราะว่า
เธอมันคน ไม่มีสิทธิ์อันนี้ต้องเอาไปด้วยเนาะ
ใช่
เอาใส่ถุงนั้นไว้
นี่คุณบุ๋ม
ใส่ถุงไว้
ลืมนะค้างหลายวันนะ
กุญแจรถด้วย
ไม่ได้เรียกให้
ถุงใส่รองเท้าแตะได้ปะ ได้ดิ
ก็มันแค่เดินมาแป๊บเดียว
ทำไมจะไม่ได้
คุณไปแบบ BM เนาะ
ไป BM
เพราะเบน อยู่สุพรรณนะ สุพรรณ ซ่อมอยู่
เรากินแบบ private ทำไมเราจะไป BM ไม่ได้ ชีคิวเหงา ก็ฉันบอกให้เธอหาแฟนเธอไม่หา เธอก็ต้องเหงาเหมือนยายจุ๋ม ที่เดียวดายบนท้องเล่
<laughs> ไม่เหงานะคิวพี่ไม่เหงาไม่เห็นลูก
พี่ไม่เหงาใจไหม โอเค อุ้ย จมูกเงาทะลุมิติพี่จุ๋มดูในกล้อง
ฮะ
โผล่หัวมาดูในกล้องดู
เออ เงาไม่กระทั่งปาก
มันเงาไปปะวะ ไฮไลท์ที่เราทำไว้
ไหน
เฮ้ยมันเงาไปปะ หนูไม่ได้ลืมของขวัญเนาะ
ไม่ลืม
รถ
อ้าวของนั้นที่จะเอาไปก็ได้
เอ้ยเอามา พี่จุ๋มกดเปิดบ้านให้หน่อยด้วยแล้วก็พี่จุ๋มเสื้อเราค้างส่งกี่ที่
ประมาณ 3-4 ที่
จะได้ให้เขาเซ็นไว้คร่าวๆก่อน
เออเอาสัก10 ที่ก่อนก็ได้อะ10 ใบพอจะได้ไม่นานไป อันนี้ด้วยปะ
เออใช่ลืมหมดเลย ถามจริงบุ๋ม
จะได้ไม่ค้าง